กิน 50% ครับที่อาการดีขึ้นจนสามารถใช้ชีวิตได้ปกติดีนะครับแล้วก็มีโอกาสหายได้ถึง 30-40% ที่สามารถหายเป็นปลิดทิ้งจะมาพูดกันในเรื่องของการรักษาแล้วก็แนวทางในการดูแลตัวเองบ้างว่าเราจะทำยังไงเพื่อจัดการกับเรื่องของแพนิคนี้นะครับผม อย่างแรกเลยอย่างที่หมอบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของ สารเคมีในสมองที่มันไม่สมดุลนะครับการรักษาเราก็คือจะมีการปรับสารตัวนี้ให้มันกลับสู่สมดุลนะครับผมเพื่อทำให้ระบบประสาทที่ชื่อว่าซิมพาเทติกเนี่ยมันทำงานลดลงไม่ได้ทำงานเยอะเกินไปนะครับก็จะคุมอาการแพนิคได้หมอก็จะมียาที่คอยช่วยปรับสารตัวนี้ให้มันคงที่สมดุลมากขึ้นแล้วก็จะมียาที่ช่วยคุมอาการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแพนิคขึ้นมานะครับ ส่วนอย่างที่2ก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองบ้างว่าเราจะจัดการกับอาการแพนิคยังไงดีเวลาเกิดอาการขึ้นอย่างแรกเลย เขาเรียกว่าให้รีบดึงสติกลับมา ถ้าเกิดเรายิ่งกลัวยิ่งสนใจอาการมันจะยิ่งเกิดอาการแพนิคมากขึ้นอาจจะเป็นการหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆเพื่อผ่อนคลายตัวเองตัวอย่างที่2คือพยายามเบี่ยงเบนความสนใจตัวเองนะครับอย่าไปสนใจอาการเขาเรียกว่าอาจจะมองสิ่งแวดล้อมรอบๆให้รู้ว่าตอนนี้เราปลอดภัยอยู่นะอาการเหล่านี้ไม่ได้ทำอันตรายต่อเรานะครับแล้วก็พยายามอาจจะเป็นการทำนู่นทำนี่อย่างอื่นแทนเพื่อ ลดการที่เราไปโฟกัสอาการแพนิคตัวนี้นะครับผมซึ่งวิธีเหล่านี้ก็จะช่วยลดอาการแพนิคได้เหมือนกันนะครับการรักษาอย่างที่3นะครับก็คือการเป็นเขาเรียกว่าการบำบัดเรื่องของในใจเราบ้างครับก็คือเป็นการทำสิ่งที่เรียกว่าจิตบำบัดนะครับเป็นการบำบัดปมที่อยู่ข้างในใจเราปมที่ยังค้างอยู่นะครับหรือว่าเป็นการบำบัดเรื่องราวที่มันเป็นตัวกระตุ้นอาการแพนิคอย่างเช่นการที่เรากลัวเหตุการณ์อะไรบางอย่างหรือว่าเป็นการที่เรามีความเครียดอะไรบางอย่างที่มันฝังอยู่ข้างในใจเรานะครับก็จะมีการบำบัดกับทางจิตแพทย์หรือทางนักจิตวิทยาเพื่อช่วยเคลียร์ปมปัญหาตรงนี้นะครับก็จะลดอาการแพนิคได้เหมือนกันนะครับอยากจะสรุปให้ทุกท่านฟังว่าจริงๆแล้วแพนิคเนี่ยไม่ได้เป็นโรคที่ร้ายแรงอะไรนะครับไม่ได้ถึงกับชีวิตนะครับก็คือสามารถรักษาหายได้คนส่วนมากเนี่ยครับหลังจากรักษาไปเนี่ยก็จะอาการดีขึ้นเรื่อยๆเกิน 50% ครับที่อาการดีขึ้นจนสามารถใช้ชีวิตได้ปกติดีนะครับแล้วก็มีโอกาสหายได้ถึง 30-40% ที่สามารถหายเป็นปลิดทิ้งนะครับแล้วก็จะมีเพียงแค่ 10-20% เท่านั้นที่อาจจะเป็น รู้สึกยังมีอาการหลงเหลืออยู่มีความลำบากในการใช้ชีวิตอยู่บ้างแต่ว่าต้องอาศัยการรักษาระยะยาวซึ่งก็จะสามารถทำให้อาการดีขึ้นเรื่อยๆได้นะครับสำหรับใครที่มีอาการใจสั่นแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มรู้สึกคุมตัวเองไม่อยู่คล้ายกำลังจะตายนะครับแล้วไปตรวจโรคทางกายแล้วไม่เจออะไรอยากจะให้รู้ว่าอาการนี้อาจจะเป็นเรื่องของแพนิคได้นะครับซึ่งจะต้องมีการตรวจประเมินเพิ่มเติมกับทางจิตแพทย์ซึ่งทาง mindcare clinic ของเราก็มีบริการในการตรวจแล้วก็รักษาเรื่องของแพนิคได้นะครับสำหรับวันนี้ผมหมอเฟิร์สเรื่องของใจให้เราดูแล by mindcare clinic ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ